อีกแต้มจ้าของพี่เบิกซาวใสงามงาม วันนี้เขาหมานจริงวันนี้ ก็อยู่ที่ว่า ใส่ เอาอีกแต้มจ้าใส่งามงาม ใส่งามจ้าอีกแต้มจ้า มาแล้วจ้าแต้มของนอตตี้จ้า มาแล้วจ้า โอ้โหใสงามงาม
ลืมครับลืม
นี่ใสงามงามจ้าของนอตตี้จ้า
มาครับลืมครับ
ใสงามงามจ้า แต้มของเบิกสาวมาอีกแล้วจ้า
โอ้ยกูเอาเขามาอีกแล้ว
นี่จ้าแต้มของเบิกสาวมาอีกแต้มจ้า
ครับไป
ใสงามงามจ้า อีกแต้มจ้าของพี่เบิกสาว วันนี้ ดวงเข้ามาจ้าวันนี้ดวงเข้ามา
แม่งก็เบ็ดเขามานำ
อีกแต้มจ้าใสงามงามมาแล้วจ้าใสงามงาม มาแล้วจ้านี่ใสงามๆจ้าของพี่เบิกสาวเนาะโอ้เขาใช้สูตรในนอเหยื่อ เขาสูตรดีเนาะจ้าเนาะ มาอีกแต้มจ้าของพี่เบิกสาวจ้า ใสงามงามใสงามงาม
เอา
ใสงามงามจ้า นี่จ้าใสงามงาม ของพี่เบิกสาวอีกหนึ่งแต้มจ้า ไหนแต้มจ้าของนอตตี้ ใสงามงาม ของพี่เบิกสาวอีกแต้มจ้า หลุดไปแล้ว ไม่เป็นไร ได้ตัวนั้นแล้ว เอาไหมเอาไหม ไม่อยู่ ว่าจะดึงกับเขาสักที ไม่อยู่อีก โอ้ย ว่า เอาโฟไปเฉย น็อตตี้มาแล้วจ้า ใสงามงาม
เขาก็ดีจริง ครับใช้ไซส์สวยๆครับนี่ครับ
ไซส์งามๆนะครับโอ้โหอีกแต้มครับ
อีกแต้มจ้าใสงามงาม อีกแต้มจ้า
เปิดแล้วบ่
นะครับ
เปิดแล้วบ่ ของลีซาครับผม นี่ มันเกาะสองอย่างเกาะ
ก่อนเดียวก่อน ใสงามงามเบิกเบิกเบิกข้างหน้าน่ะโอ้โหนั่งเฝ้าอ่ะนั่นน่ะ โอ้
มาเลยครับไซส์สวย
อีกแต้มจ้าใสงามงามนอตตี้จ้า
นะครับ โอ้ย ได้แล้วครับหนึ่งตัว ไซส์งามๆ
โอ้ติดแล้วนี่
มาแล้วจ้าใสงามงาม ใสงามเต็มจ้า คันนี้คันงงเลยนี่ ของนอตตี้แล้วจ้าแต้มนี้จ้า ใสงามๆเลย
โอ้พระเจ้าผัวตาผัว
มาอีกแต้มจ้าใสงามๆของนอตตี้จ้า มาแล้วจ้านอตตี้มาแล้วจ้า ใสงามงาม
เยี่ยมเยี่ยม
อีกแต้มจ้าใสงามงามจ้านอตตี้จ้าเบิกสาวอีกแต้มจ้า ใสงามงามโดนแล้วจ้าโดนแล้วจ้า บ่ได้ ไอ้โย อีกแต้มจ้าใสงามงาม แล้วจ้า อีกแต้มหนึ่งของพี่เบิกสาวนะจ้าเนาะใสงามงามนะจ้าเนาะใสงามงามจ้า มาอีกแต้มแล้วจ้าของนอตตี้จ้า ใสงามงาม ใสงามจ้า ดูกันไปยาวจ้าว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะจ้าเนาะดูกันไปยาวๆจ้าได้อีกแต้มจ้า ใสงามงาม อยู่เนาะ มาแล้วจ้าอีกแต้มหนึ่งจ้า รอบค่ำจ้า เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดกำลังมา ผมบอกเดี๋ยว มันติดแดง อีกแต้มจ้า ไฟงามๆจ้า ปลาของรอบค่ำนะจ้าเนาะ
เอาละครับ
อีกหนึ่งแต้มตอนค่ำๆจ้า
อีกหนึ่งแต้มครับ
ใส่มาเลยใส่มาเลย นี่จ้าอีกหนึ่งแต้มตอนค่ำๆจ้า
โอ้ไซส์งามงาม
สวยงามจ้า
ดูบรรยากาศนะครับโอ้โห พอดีเลย
ยำมะเร็งจ้า เบิกซาวกำลังดึงปลายำมะเร็งนะจ้าเนาะ มาแล้วนอตตี้ก็ดึงแล้วนอตตี้ก็ดึงอีกแล้วจ้า ไม่ทันจ้าไม่ทันนอตตี้ไม่ทันแต่ของเบิกซาวมีตัวขึ้นมาแล้วโอ้โหใส่งามๆอยู่นะ งามๆอยู่ใส่งามๆจ้า ก็ดูกันไปอีกสักระยะนะจ้าเนาะสักระยะก็ จะ เก็บของกลับบ้านแล้วนะจ๊ะเนาะจะ รอดูผลงานกันไปอีก สักหน่อยนะจ๊ะเนาะ จะดูกันไปยาวๆสักหน่อยจ้า นี่ ปลาของพี่เบิกสาวยำเมื่อค่ำเมื่อแรงนะจ๊ะเนาะก็ มีผลงานแล้วนะจ๊ะเนาะก็ดูกันไปอีกสักหน่อยนะจ๊ะเนาะ อีกสักระยะหนึ่งก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วนะจ๊ะเนาะก็ ดูกันไปอีกสักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ผลงานรวมวันนี้จ้า ของเบิกสาวจ้านี่จ้าของเบิกสาวนะจ๊ะเนาะนี่ผลงานรวมของวันนี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็ดูอีกกระชังหนึ่งเบิกก็อีกกระชังหนึ่งขึ้นมานะ ดูอีกกระชังหนึ่งผลงานรวมของวันนี้นะจ๊ะเนาะ
พี่บอกคำหยาบ
ก่อนจะจากกันไปก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว ดูอีกกระชังหนึ่งก็นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเบิกซาวก็กำลังเอามาให้ดูนะจ๊ะเนาะ สำหรับ ผลงานรวมของวันนี้นะจ๊ะเนาะ
แต่สร้าง
ส่วนผลงานรวมของเมื่อวานก็ได้นำไปทำอาหารแล้วนะจ๊ะเนาะก็ได้เอากลับบ้านไปแล้วนะจ๊ะเนาะ ส่วนที่อยู่ในกระชังของวันนี้ก็เป็นผลงานของวันนี้นะจ๊ะเนาะ ดูอีกหนึ่งกระชังจ้า นี่จ้าเนาะผลงานรวม ของวันนี้นะจ้าเนาะ โอเค ก็ ก่อนจะจากกันไปก็ขอขอบคุณนะจ้าเนาะทุกท่านที่รับชมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะจ้าเนาะ สำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณจ้าและสวัสดีจ้า